ว้าว แท่งไฟจากวงเกาหลี Star X มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรี เห็นแท่งไฟที่พี่แป้งขึ้นหน้าปกไหมบอกเลยว่าเท่มากๆ มาจากวงเกาหลีชื่อดังเลย วิธีการทำก็ไม่ยากนะคะ เราไปดูวิธีการทำกันเลย แต่ก่อนจะไปดู คนที่ยังไม่ได้กดติดตามพี่แป้งหรือกดกระดิ่งต้องกดให้พี่แป้งเร็วนะ เราไปดูกันเลยค่ะ เข้าแมปตามพี่แป้งมาเลย เดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ บอกเลยใครไม่มีพลาดมาก และแมปนี้นะคะจำกัดเวลาด้วยต้องรีบมาทำเร็วๆว้ายหล่อทุกคนเลยอะว้าวเมื่อน้องเข้าแมปมาแล้วนะคะ มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะคะ ให้น้องๆนะคะ กดตรงปุ่มสีเหลืองได้เลย บอกเลยนะคะน้องๆต้องรีบมาทำนะคะ มันจำกัดเวลาบ่อยมากๆเลยนะคะแบบนี้ แล้วมันก็จะเสียเงินนะคะน้องๆค่ะน้องๆทำไม่ทันนั่นเอง ก็ตรงกลางไปได้เลยแล้วพี่แปะจะอธิบายให้น้องฟังว่าต้องทำยังไงค่ะ เมื่อน้องเข้ามาแล้วนะคะน้องๆดูด้านซ้ายมือข้างบนนะคะน้องๆจะต้องเก็บสัญลักษณ์แบบนี้ทั้งหมด 10 อันนะคะน้องๆบอกเลยว่าหาได้ทั่วแมปไม่ยากเลย แนะนำนะคะคนที่ไม่เคยเล่นนะคะให้กดตรงรูปจักรยานมันจะทำให้เราเดินไวมากขึ้นนะ นี่นะคะรูปสัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะคะพี่แป้งก็ได้มาแล้ว1อันนะคะขอตัวไปเก็บทั้งหมด 9 อันก่อนนะคะมันมีอยู่ทั่วแมปน้องๆหาได้เลยไม่ต้องดูตามพี่แป้งก็ได้นะ แนะนำนะคะให้วิ่งรอบๆเมืองนะคะบอกเลยว่ามันเยอะมากๆเลยนะ มันไม่ได้มีแค่ 10 อันนะคะน้องๆมันมีมากกว่า 10 อัน ฉะนั้นน้องๆก็สามารถนะคะหาได้เยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ง่ายมากๆเลย ตอนนี้พี่แป้งก็มี 9 อันแล้วนะคะมาเอาอันที่ 10 พอเราเอาอันที่ 10 แล้วจะขึ้นด้านล่างขวามือแบบนี้นะคะว่าเราได้แท่งไฟมาแล้ว บอกเลยว่าสวยแล้วก็เท่มากๆเลย ใครไม่มีพลาดมากๆนะ เราไปดูกันเลย รูปร่างหน้าตามันเป็นยังไง ไปดูกันเลยจ้า ว้าวว้าวเมื่อเราใส่มาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นั่นเอง บอกเลยว่ามันน่ารักมากๆเลยน้องๆ ของมันต้องมีนะ พี่แป้งอ่ะชอบมากๆเลย10 เต็ม 10 พี่แป้งให้เลย ต้องรีบไปทำกันแล้วเลย บอกแล้วว่ามันง่ายมากๆเลย วันนี้นะพี่แป้งจะลงคลิปหลายคลิปมากๆเลย ก่อนหน้านี้พี่แป้งก็ลงคลิปไปแล้ว อย่าลืมไปดูกันนะ บอกเลยว่ามีทั้งปีกแล้วก็สร้อยสวยมากๆเลย
Okay.
แล้วก็มีของวาเลนไทน์ว้าว เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้อ่ะน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ตอน 5 โมงเย็นค่ะ บ๊ายบาย